สวัสดีค่ะ หมดเวลาพักผ่อนแล้วสิ ได้เวลาเดินทางกลับจังหวัดชุมพรกันแล้วนะคะ เราออกจากบ้านลุงกันตั้งแต่สายๆนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะกินมื้อเช้าและเที่ยงนะคะที่ไหนนะคะ อันนี้เราขับรถผ่านภูเขาหญ้านะคะ เดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวเช้าเที่ยงเลยนะคะ รวบมือกันเลยนะคะ ที่นี่นะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าร้านนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ วันนี้มิ้นเลยมาแวะทานอาหารตามสั่งที่ร้านนี้นะคะ เราเลือกเมนูกันก่อนเลยค่ะ ว่าจะได้อะไรทานกันบ้าง ไป นี่เมนูที่เราสั่งได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นยำแซลมอนนะคะจะบอกว่าอร่อยมากทุกคน มีทั้งข้าว แล้วก็มีข้าวหมูทอดอันนี้นะคะ ข้าวหมูทอดนี่มากับน้ำจิ้มออกแนว feel แบบแจ่วนิดนึงนะ คือดีมากๆทุกคน หมูนุ่มกำลังดีมากๆ พูดแล้วก็พากไปหิวไปเลยนะคะเนี่ย กินแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะคะ น่าทานมากๆ ส่วนอันนี้เป็นยำแซลมอนลวกนะคะ น้ำยำเขาเลิศอะไม่เผ็ดมากด้วยนะ เพราะว่ามิ้นกินเผ็ดไม่ได้นะคะทุกคน มิ้นกินเผ็ดได้แบบเด็กอนุบาลมากๆเลยนะคะ หมดไปด้วยของคาวก็ตามด้วยของหวานนะคะ ทั้งชากาแฟแล้วก็โรตีนะคะ ของร้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน นี่ น่าทานมาก ตามจริงมิ้นอยากให้ทุกคนฟังเสียงนะ แต่ว่าในร้านมันเปิดเพลงอะ กลัวแบบติดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้เนาะ เราก็เลยปิดเสียงเลย ตัดปัญหา จะบอกโรตีกรอบอร่อยมากทุกคน กรอบกำลังดีไม่อมน้ำมันด้วยนะ นี่อันนี้ก็เป็นชานะคะ ชาไทย รสชาติเข้มข้น หวานกำลังดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้มข้นแบบชาโดดนะ แต่ก็มีความเข้มข้นประมาณหนึ่งนะคะ เราทานเสร็จเราก็มาแวะซื้ออาหารทะเลที่ร้านนี้นะคะ เป็นอาหารทะเลแปรรูปนะคะทุกคน เอากลับไปทอด เอากลับไปปรุงเป็นเมนูอื่นๆนะคะ ระหว่างที่มิ้นรอแม่ซื้ออาหารทะเลก็ มากินไอติมในร้านนี้นะคะ มีไอติมเป็นถ้วยๆขายนะ รสชาติดีอะแบบกินแล้วสดชื่นมากๆ feel ไอติมเจลาโต้นะคะ feel นั้นเลย นี่ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อของกินต่อนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมหอนาฬิกาอันนี้เพิ่งทำเสร็จของจังหวัดระนองเลยนะคะ เป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่เลยนะคะ ส่วนจุดนี้หลายคนยังไม่รู้นะคะว่าจุดนี้เป็นจุดของถนนเพชรเกษมที่แคบที่สุดของถนนเพชรเกษมนะคะ อยู่ในตัวเมืองระนองนะคะ นี่เรามาแวะซื้อกล้วยทอดเจ้าเด็ดเจ้าดังของจังหวัดระนองกันนะคะ น่าทานมากทุกคนที่สำคัญขายดีมากๆ ดูสิ น่ากินเนาะ มีทั้งกล้วยทั้งมันนะคะ แล้วก็มีข้าวเม่าทอดด้วยนะคะ เขาเรียกข้าวเม่าไหมอ่ะ น่าจะใช่แหละ ตรงนั้นที่เขากำลังหยอดลงกระทะ น่าจะใช่นะคะ ไปเราเดินทางกลับชุมพรกันนะคะ ที่จังหวัดระนองน่าจะเป็นจังหวัด ไม่กี่จังหวัดที่ยังเหลือรถไม้แบบนี้นะคะ น่าจะเหลือน้อยมากแล้วในประเทศไทยเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นคอคอดกระนะคะ เป็นชายแดนระหว่างชุมพรกับระนองนะคะ ตอนนี้คอคอดกระเขากำลังพัฒนานะคะ ทุกคน มารอบนี้นี่เขาแบบ สีสันสวยงามเห็นไหม ถ้ารอบที่แล้วที่มิ้นมาเนี่ยยังเป็นเก่าๆอยู่เลยนะ พอมารอบนี้นี่สีสันดีมากๆ นี่ตรงข้างหลังเห็นไหมคะ ตรงข้างหลังเขาก็กำลังปรับปรุงนะ ฝั่งตรงข้ามเป็น ประเทศพม่านะคะ นี่ตรงข้างล่างนั้นเขาปรับปรุงเหมือนทางเดินริมน้ำอยู่นะคะ นี่อันนี้เป็นกล้วยทอดร้านเมื่อกี้นะคะ ในตัวระนอง เรามากินกล้วยทอดกันก่อนกลับชุมพรกันดีกว่านะคะ รสชาติดีมาก ได้ยินเสียงกรอบๆไหมคะทุกคน อันนี้ตอนซื้อมาจนถึงตรงนี้ก็ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้แล้วนะ เกือบๆชั่วโมงอะ ยังกรอบอยู่เลยนะคะทุกคน อร่อยมาก นี่ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ชาร์จพลังงานให้ตัวเองเยียบญาติเยียบพี่น้องอะไรเสร็จแล้ว พร้อมจะไปลุยงานกันต่อในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน